สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วฮะ FIFA kakkak นะเล่นฟีฟ่าสไตล์กากากนะฮะจำได้ครับวันนั้นครับวันที่ 23 ใช่หรือเปล่า น่ามันจะไม่ใช่ น่าจะเป็นวันที่ 25 น่าจะใช่แล้วนะฮะ เราบอกว่าเราจะมาแลกเปลี่ยนสุดกากกันนะฮะ โอ้มีน่าเชื่อว่าเราจะแลกเปลี่ยนจริงนะนี่ จำวันนั้นได้ไหมฮะ100 ล้าน105 ล้านเนี่ย จากวันนั้นถึงวันนี้ เหลือ17 ล้านแล้วครับ พอผมเริ่มทยอยขายตัวไปนะฮะ ดูฮะ นี่คือทีมสองนะฮะคุณจะเข้าใจผิดนะฮะ นี่คือทีมสองนี่ฮะเขาแลกเปลี่ยนเลย แล้ว VP ไม่มีครับ เพราะเราแลกเปลี่ยนสไตล์กากๆครับ นี่ต้องกระแทกย้ำอะไรเงี้ยแลกเปลี่ยนน่าจะไม่เกิน100 ล้านด้วยนะฮะ สไตล์ผมว่ามันสไตล์กากๆอยู่แล้วฮะไม่ได้สไตล์โหดอะไรจริงจังฮะโหดแค่ตัวเดียวไอ้สัตว์ซื้อมาเกิน เดี๋ยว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 โอเคฮะ แค่นี้ครับครบหมดแล้ว เราจะมาแลกเปลี่ยนกันเลย นับหนึ่ง นับสองจะไปครับ เราจะไม่ดูครับ ตอนนี้ผมไม่ดูนะฮะ เปิดมา โอเคครับ มีแสงทอง เปิด Sporting Lisbon ครับ ได้800,000เปิดลิเวอร์พูลฮะโอ้โห8 ล้านเองเหรอไอ้เหี้ยคูตินโญ่เพิ่งแลกไปเนี่ย ผมซื้อมาจำได้ มาดูฮะ โอ้ยเหี้ยเจ๊งฮะ เจ๊งครับ ช่างมันฮะ เพราะเราแลกเปลี่ยนสไตล์กากากครับ เราบอกแล้วฮะ วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนสไตล์กากากกันนะฮะ ไม่โหดนะฮะ คนอื่นแลก800 ล้าน เอ้ย600 ล้าน 500 ล้าน 4 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน เราไม่แลกครับ เราแลกไม่ถึง100 ล้านด้วยซ้ำนี่ฮะฟีฟ่าสไตล์กากากของเรานะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปจากนักเตะเลสเตอร์คนนี้ที่ผมไม่รู้จักมันคือใครไม่รู้ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ Goodbye my อะไรไม่รู้ my friend my fan เฮ้ย ไม่ใช่ my dad my mom อะไรไม่รู้นะครับ บ๊ายบาย